คือสหกรณ์ทำธุรกิจเอาปุ๋ยจากบริษัทนะไปจำหน่ายให้สหกรณ์ ทั้งประเทศคือเราเป็นตัวแทน แล้วก็จำหน่ายไปเสร็จแล้วก็เงินก็ยังไม่ได้มา แต่ก็ คือมันมีจังหวะที่ว่ากรมเนาะ ให้ สหกรณ์น่ะ เอาปุ๋ยคืน ซึ่งไม่ให้จำหน่ายแหละให้มาคืนที่เราแล้วเราเป็นตัวแทนอยู่ เรารับปุ๋ยตรงนั้นมาโดยที่เราไม่ได้ซื้อ
ก็คือถ้าประเด็นที่เราตรวจสอบเนี่ยคือประเด็นเรื่องของการจะซื้อขายนะครับเราเจอสัญญาอยู่2ฉบับ
กัน
ก็คือฉบับ เดือนมีนาคม2558แล้วก็เดือนมีนาคม2559อีกฉบับหนึ่ง
ฉบับนั้นเป็นเขียนว่าอะไรฮะ
ซื้อขายครับสัญญาซื้อขาย
ซื้อขายก็คือตรวจเจอทางสหกรณ์จังหวัดตรวจเจอแต่ว่าซื้อขายปุ๋ยปี58
ครับแล้วก็เราตรวจสอบเทียบกับรายงานการประชุมในช่วงเวลาที่ใกล้เนี่ยก็คือไม่ปรากฏว่ามีรายงานประชุม
แต่นี้เห็นแล้วนะประชาชนทราบแล้วนะเขาบอกว่าปี58เนี่ย เขาตรวจเจอแต่เขาไม่พบในรายงานการประชุมว่ามีการมติขอมติในการลงทุนทำกิจการปุ๋ยตัวแทนปุ๋ยหรือใดๆเขาไม่พบ
Amarin ทีวี